พี่เก huh? ๋ให้ไปเหรอเครื่องนั้นฮะเครื่องนั้นให้เหรอเดี๋ยวรอง t ู e ก่อนรอ True อ่าในไอจีไงเก๋คนแรก่เนี่ยใบเีมไคนีรกแี้อ๋อรอไอแคปลงไอจีเหรอแต่ว่าอันหนึ่ง แตกเลิม้่ะแตกเลิม,ลอมรอทีแ่งเลยที่หน้ามันเดอดใชเป็นผมวุกจริงๆแล้วอันอบบนี้พีกก่บิากมาเลยค่ะเยอะมากเลยพี่ต้มไปเที่ยวเลยผมมันแบบหนาอะ <c oughs> ไหนนะผ <c oughs> มโ <c oughs> ปรดูปะอ <c oughs> ะะ <c oughs>

นึกน <rév> ึกน uh ึกภาพตอนแบบเล่นคอนเสิร์ตออกเลยอะต้องแบบมันยังไม่ได้ฟังเลยซนเปิ้ลไหนอะไรนะยังไม่ได้ฟังเลยซีนเปิ้ลแค่ฟังเมื่อกี้พ่งออกเมื่อกี้แล้วก็ยืนคุยกันเผื่อจำแม่นเยอะเดือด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 อะไรก็ แล้วนึกถึงพี่ตูนได้เลยนะนึกถึงี่อนโอ้ของเราหลายคนอีก